สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องช่างตาลตัดผม คือหลายคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องกันขอบ การฝึกแกะลายนะ วันนี้ผมมีวิธีดีๆมามามาแนะนำให้ไปฝึกนะครับ ก่อนอื่นก็ ขอบคุณที่เข้ามาดู แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ช่องช่างตาลด้วยนะครับผม แล้วก็ปกติเนี่ยถ้าจะแกะลายเราจะมีปัตตาเลี่ยนตัวเล็กแบบนี้นะครับ มันมีหลากหลายยี่ห้อครับปัตตาเลี่ยนตัวเล็กถูกใจแบบไหนก็ไปหาเลือกซื้อเอานะครับผม สำหรับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกโดยที่ไม่ต้องพึ่งหัวคนจริงเนี่ยก็จะมีแบบนี้ครับหัว หัวหุ่นแบบนี้แหละ แล้วก็ผมจะเอาดินน้ำมัน ไปแปะ ตรงหัวหุ่น แล้วทีนี้ ผมก็จะทำ จำลองปัตตาเลี่ยนขึ้นมา ซึ่งให้มันมีขนาดไล่เลี่ยกับปัตตาเลี่ยน กันขอบของจริงอย่างนี้นะครับ ให้มันมี ไล่เลี่ยกัน แล้วก็องศาฟันมันจะเชิดประมาณเดียวกันเห็นไหมครับ อ่า แล้วไอ้แบตเตอเลี่ยนจำลองเนี่ยผมทำจากอะไร ผมทำจาก ฟุตเหล็กอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่ไม่ได้ว่าฟุตเหล็กดีขนาดนี้นะ ผมซื้อที่ร้าน ยี่สิบ บาททุกอย่าง ยี่สิบ บาท อันละ ยี่สิบ ผมตัดตัวผมตัดครึ่ง ผมตัดครึ่งได้สองอันนะครับ แล้วก็เอาเทป มาพัน ก่อนที่จะเอาเทปมาพันผมก็เอาใช้กระดาษ เป็นกล่องลังหนาๆรองไว้ข้างในนะครับ เพื่อที่จะให้มันมีขนาดที่กระชับมือ แล้วก็ กันกันอ่ามันเจ็บ เพราะเรากำเฉพาะไม้บรรทัดเหล็กนี้ครับ มันจะเจ็บมือไง ก็เลยเอาตัวนี้มากันไว้นะครับ มาพันกันไว้ ครับ ก็ พอเราเอาดินน้ำมันแปะตรงหัว หัวหุ่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำการฝึกนะครับ สังเกตแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่จำลองเนี่ย การเชิดขององศาฟัน ผมบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมทำให้มัน มีขนาดแล้วก็ความเชิดของฟันไล่เลี่ยกันเพื่อที่จะ ให้มันสมจริงที่สุดนะครับ แล้วทีนี้ แนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าดินน้ำมันเนี่ย ควรที่จะเป็นสีเดียวกันถึงจะดูง่าย ไม่ลายตา แต่หัวหุ่นของผมเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าอพอทำแบบหลายสีแล้วมันจะสวย แต่จริงๆแล้วมันเป็นปัญหาเนี่ยแบบมันต้องเพ่งมันมันจะลายตาหน่อยนะครับ อันนี้ผมทำมาให้ลูกศิษย์ฝึก อันนี้ทำมาได้ปีกว่าแล้วนะครับ ก็เลย อ่ะมีแบบนี้ก็ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ อ่ะแล้วทีนี้เรามาฝึกกันขอบอย่างเช่นนะครับ ฝึกกันขอบ เนี่ย กันจรนะครับพอกันจรเนี่ยปุ๊บเห็นไหมครับพอเราใช้ตัวนี้กันปุ๊บมันจะเป็นเส้นเลยเห็นไหมครับ อ่ะแล้วก็กันของจริงต้องต้องต้องจับหูลูกค้าไว้นะของจริงนะครับ โอเคตรงจรตรงนี้เนาะ โอเคผมพยายามจะเยี่ยวตัวให้เห็นเนาะ อ่าเห็นนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงครับ โอเคนะครับนี่นะครับตรงกันจรนะครับ เราก็กันไปนะครับกัน สังเกตไหมครับผมกันไปเนี่ยผมกันทีละครึ่งหน้าครึ่งหน้าคือกันไปทีละครึ่งละครึ่งไม่ไม่เอาลงเต็มนี้นะ กันทีละครึ่ง ทีแรกอาจจะเต็มแต่ต่อไปคือกันทีละครึ่งเพราะว่าถ้าเรากันเต็มหน้าไปเรื่อยๆมันอาจจะเส้นมันอาจจะเบี้ยว ถ้าเราไปทีละครึ่งหน้ามันจะได้ลายเส้นที่สวยงามนะครับ ผมก็ตีโค้ง เหมือนกับ หัวจริงเลยนะครับ เห็นไหมครับ ที่เห็นเส้นมันไม่ตรงเท่าไหร่นะคือตอนที่ผมตัดตรงเนี้ย มัน มันจะตัดไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณเอานะครับ แล้วก็กันตรงมุมนี้นะครับเห็นเนาะผมจะเยี่ยวตัวทำมันจะลำบากหน่อย นะครับนี่ครับ พอพอเรามาถึงตรง กันหน้าผากนะครับ เราก็กันเหมือนกับ กันเหมือนกับหัวจริงเลยครับกันไปอย่างเงี้ย เห็นไหมครับผม อ่า เพราะฉะนั้นเรามาเห็นใกล้ๆเนี่ยเราจะดูเห็นไหมครับมันจะเป็น เหมือนกับเรากันขอบเลยนะครับ ข้อดีของการใช้ดินน้ำมันคือ พอเรากันอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราต้องการลบ แล้วก็จะกันซ้ำอีก เออเรากันไม่สวยว่าเราต้องการกันซ้ำเนี่ยเราก็ลบเนี่ยลบ ลบแล้วก็ กันซ้ำลงไปอย่างนี้ได้ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะ เป็นเอาหัวหุ่นอย่างนี้มาก็ได้ แล้วก็เอาแบตเตอรี่จริงๆอ่ะมาลองวาง แล้วก็ ค่อยๆทำไปก็ได้แต่ผมว่ามันมันไม่ค่อยสมจริงไอ้นี่มันสมจริงกว่านะครับ โอเคจะได้เห็นแล้วเนาะเห็นลายเส้นที่ผมกันแล้วเนาะ ว่าเออมัน มันได้ฝึก ฝึกมือเหมือนซ้อมใหญ่อะครับเหมือนซ้อมใหญ่เลย อ่ะอย่างนี้เนาะลักษณะนี้ ก็ส่วนนี้ก็ไปฝึก ฝึกกันครับ ตัวนี้เป็นจอนใหญ่ถ้าจะทำจอนแหลมทำไงอย่างเงี้ยก็ลองไปฝึก ฝึก ตรงนี้จอนแหลม เงี้ยเห็นไหมครับ ทำเป็นจอนแหลม เนี่ยทำเป็นจอนแหลมลงมา เห็นไหมครับเนี่ยพอเราจะลบ มันก็ปาดมานิดเดียวนะครับ เหมือนเหมือนที่เขาฉาบปูนนะครับเนี่ย ง่ายนิดเดียวเลยครับเพราะว่ามันจะทำให้เราช่วยช่วยให้เราคล่องมือขึ้นนะครับ แล้วก็พอตรงนี้เนาะ แล้วกันรอยแสกก็ก็ฝึกกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่ลักษณะนี้ เห็นไหมครับ มันจะมันจะ เหมือนกับที่เราลงหัวจริงๆนะครับ ถ้าเรา เอาดินน้ำมันมาเป็นก้อนแบบนี้ได้ไหมแล้วก็มาฝึกทำในดินน้ำมันได้ครับแต่ว่า มันผมว่ามันมันไม่เห็นภาพจริงไงมัน มันจินตนาการไปยากนะครับ แล้วก็ ก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือ นอกจากกันขอบแล้วเนี่ยเราฝึกแกะลายก็ได้จากดินน้ำมันเนี่ยนะครับ เราจะลบเนี่ยมันลายแล้วก็ลบสมมุตินะสมมุตินะครับเราจะแกะลายเนาะ อ่ะ เราลายเส้นตรงก่อนเลยเนาะสมมุติ โอเค เราค่อยแกะหัวจริงเวลาเวลาลงแบตเตอรี่จริงก็จะขีดไปอย่างเงี้ยเวลาขีดเส้นตรงก็จะคล้ายๆกันแต่เนี้ยเราฝึกเราฝึกด้วยตัว ตัวเนี้ยเราก็ ทำแบบนี้ไปเลยก็ได้เนาะ นี่ครับ ฝึกลักษณะแบบนี้ก็ได้โอเค ลักษณะแบบนี้ถ้าเราฝึกเป็นเอาแบบเส้นตรงนะเอาเบสิกง่ายๆที่สุดแล้ว อ่ะดูนะ นะครับ ส่วนไหนเกินเราก็ลบได้เห็นไหมครับ แต่ของจริงมันลบไม่ได้นะพลาดแล้วพลาดเลยผมถึงบอกว่าถ้าแบบเนี้ยมันซ้อมเราได้เราซ้อมได้ไง ซ้อมได้พลาดได้ครับ อ่าลักษณะนี้พอมาพอมาตรงตรงนี้ก็ เห็นไหมครับเราซ้อมได้มันเบี้ยวบ้างอะไรบ้าง เราก็ถือว่าเป็นการซักซ้อมนะครับเตรียมเตรียม เตรียมซ้อมใหญ่ไว้นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ ปึ๊บอ่ะผมถอดให้ดูเห็นไหมครับ เวลาเราฝึกเห็นไหมครับ ถ้าเราฝึกลายนี้สมมุติว่าเราฝึกจนคล่องแล้วเนี่ยเออเราจะฝึกลายใหม่ เราก็แค่ลบปัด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 อย่างเงี้ยครับ เนี่ย แล้วหัวดินน้ำมันเนี่ยโอ้ใช้ได้นานครับลงทุนดินน้ำมันก้อนหนึ่ง อย่างก้อนที่ผมซื้อมาเนี่ยก้อนใหญ่เลย หกสิบบาทนะครับโหนี่หัวนี้น่าจะเจ้าเข้าหาปีที่สองแล้วครับยังใช้งานได้อยู่ นะครับอ่ะอย่างสมมุติเราจะฝึกอ่ะลายเป็นให้มันโค้งขึ้นมาหน่อยก็ได้ครับได้เหมือนกันลองดูนะจะทำให้ดูนะ อ่าเห็นไหมครับใช้ฝึกใช้มุมครับฝึกใช้มุมเนี่ยก็เหมือนกันกับเราจับแบตเตอรี่นะครับ พอเราฝึกเนี่ยเราก็จะตีโค้ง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 มาแล้วก็ตวัดขึ้นไปอย่างนี้ นะครับ เหมือนกันเลยนะครับเป็นการฝึกใช้มุมแบตเตอรี่นะ อ่ะสมมติเราทำมาอย่างนี้เนาะมาอย่างนี้แล้ว แล้วก็ฝึก เห็นนะครับเห็นเนาะ เนี่ยฝึกฝึกเป็นเส้นโค้ง ตรงไหนพลาดเราลบได้นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ ตัวนี้ฝึกเป็นเส้นโค้งแล้วอ่ะทีนี้เรามาฝึกเจาะทีนี้ฝึกเจาะ อ่ะสมมุติผมทำแบบนี้ละ ผมจะมาฝึกเจาะ ไม่ถนัดเนาะ นี่ครับ ตรงไหนมันไม่โค้งเราก็มา ค่อยๆลบไปเรื่อยๆ ลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับแล้วก็ทีนี้ เรามาเจาะนะครับ ตัวนี้มันเลอะเราก็เอาดินออก โอเค ครับ โอเคฝึกฝึกฝึกไปเรื่อยๆครับฝึก อย่างนี้ อ่าบางคนอาจจะทำลักษณะนี้ อ่าเห็นไหมครับ ฝึกเห็นไหมครับอ่า เนี่ย ผมว่ามันช่วยได้เยอะผมผมก็ฝึกจาก ไอ้นี่แหละกับดินน้ำมันกับแบตเตอรี่จำลองที่ผมทำมานี่แหละ ผมเห็นว่าเออมันมันมีประโยชน์ว่ะผมก็เลยเออเดี๋ยวผมเอามาแชร์ต่อดีกว่าเว้ยมันมีประโยชน์ดี เออเออ คิดถึงตอนที่ผมยังกันขอบไม่คล่องแกะลายไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยผมก็เอ๊ะจะไปฝึกกับหัวลูกค้าจริงๆก็ นะหัวใครใครก็ห่วงนะใครเขาจะให้ฝึกง่ายๆใช่ไหมครับแล้วก็ นี่แหละลองลองไปฝึกดูนะครับจะเป็นเส้นตรงเส้นโค้งจะเป็นลายดงลายดาวหรืออะไรก็ ก็ไปฝึกกันนะครับ อ่า คร่าวๆผมผมมีแค่นี้เนาะผมอยากมานำเสนอประมาณอย่างนี้อย่าลืมไปฝึกกันนะครับ ต่อให้เราดูบ่อยเราไม่ฝึก มันก็ไม่เกิดการพัฒนานะครับพอเราฝึกหัว จำลองฝึกกับปัตตาเลี่ยนจำลองเสร็จแล้วเสร็จเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอา ไปเริ่มจากหัวจริงนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ อย่าลืมนะครับผมฝาก ถ้ามันเป็นประโยชน์ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับช่องช่างตันตัดผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ ได้ ติดตามและเข้ามาดูนะครับผมขอให้รักษาสุขภาพนะครับเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดกำลังระบาดนะครับ ก็เตรียมร่างกายเราให้พร้อมพอเขาอนุญาตให้เราเปิดร้านปุ๊บ เราก็มาลุยเต็มที่เลยนะครับผม สวัสดีครับ